เทศเราตอนนี้เป็นประชาธิปไตยหรือยังครับ
เป็นแล้วนะ มั่นใจแล้วแหละ โอเคแล้วแหละ ถูกใจแล้วแหละลูก อยู่ที่หนูทำแหละ ผลน่ะอยู่ที่หนู ถ้าหนูคิดว่าอะไรมันดี มันก็อยู่ที่ตัวหนูแล้ว แต่ถ้าหนูมองไม่เห็น ก็ช่วยอะไรไม่ได้ หนูคิดเอากันแล้วกัน คิดเหมือนอย่างป้าลักษณ์ ทำตัวให้มีความสุข และมองในสิ่งที่ดี อะไรมันก็จะดีหมด
ไม่มีเลย ถ้ามีอ่ะ ทำไมประชาชนออกไปเรียกร้อง ประเทศไทยมันไม่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง มันเป็นของประชาชนทุกๆคน ไม่ใช่ว่า คนนั้นคนนี้จะไม่มีอำนาจ แม้แต่นายกผู้พันอะไรก็ต้องกินเงินภาษีประชาชน แล้วทำไมประชาชนยังต้องอยู่ภายใต้ แต่เราก็ไม่ว่าหรอกนะ ถ้าเราทำผิดโอเค แต่กฎหมายเนี่ย มันเป็นของใคร อย่าง ทุกคนก็ไม่เคยไปล่วงเกินพ่อหลวง แต่ว่า บางคนเนี่ยเอาพ่อหลวงมาโหน อ้างนู่นอ้างนี่ เด็กๆเขาก็ไม่มีอะไรนะ เพียงแต่ว่าเด็กมันหัวร้อน มันไม่มีความคิดหน่อยนึง คือว่ามันไม่รู้จักพูด อย่างยายเนี่ย ไม่ได้แดกยายหรอก อืม